สวัสดีครับพี่น้องครับมาเบิ่งงัวออกลูกพี่น้องครับงัวน้อยโอ้ยคืองามแต่ <laughs> หลังจากที่รอเวลามานานหลายเดือนนะครับได้แล้วครับพี่น้องลูกงัว ลูกงัวน้อยนะครับนี่น้องเพิ่นกำลังสิออกครับ อันกำลังย่อยอยู่ครับนี่พ่วงอัน น้องงัวนะครับมาเบิ่งงัวออกลูกแล้วสิทาเอาน้องมานำนะครับพี่น้องคลิปนี้อาจสิทาเวลาโดนเติบอยู่ดอกพี่น้อง บ่ทันได้ออกง่ายบ่ได้ครับนี่ออกหน่อยเดียวนึงเนี่ยอยู่ก้นอยู่รอหางเพิ่นนี่ครับ งัวอยู่หน้านะครับตัวนี้ละตัวมันสิว่าสิออกลูกแต่โดนๆหลังว่าแต่ออกนะครับพี่น้องเนี่ย น้องยังย่อยย้ำยังอยู่ก้นนะครับ โอ้ ได้ซื้อไหมไปเนี่ย บ่อีนวล ลูกซื้อหยังนวลเนี่ย นี่ครับพี่น้องครับลูกน้อยเพิ่น เท้าน้องเท้าน้อง แม่มาบ่กล้าไปจับเพิ่นย่านแม่เพิ่นให้นะครับพี่น้องนี่ นะครับเท้าน้องงัวครับคลิปนี้มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับ น้องวัวเราจะออกแบบไหนออกยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่ครับงัวน้อยออกไหม อ่าแม่เพิ่นกำลังแพง นะครับพุ่นน่ะเลียอยู่พุ่นน่ะ ถ้าเอาน้องมัน นะครับ <laughs> ยืนบ่ทันได้ซ้ำหมดหรือมันบ่ยืนนี่ อ่าพุ่นน่ะคือเป็นตาแพงนี่พี่น้องมึงติล่ะ นั่นนะครับ ตะเปาะอยู่หั่น นะครับเอางัวน้อยงัวน้อยพี่น้อง ถ้าเอาน้องมันบาดนี่เตรียมเอาคู่มาใส่เลยเด้อเดี๋ยวนี้ เตรียมคู่ถังมาใส่น้องมาแล้วนะครับนี่กำลังย่อยออกมานะครับ นี่ละอยู่กลางทงกลางท่าเวลาพ่นเชฟไม้ก็กำลัง ไล่งัวมาอยู่เพนว่ามีงัวอยากขายอยู่โคมหนึงว่าสันสิไปไทยเพิ่นอยู่พี่น้อง แต่ว่าคลิปนี้เอาคลิป น้องงัวซะก่อน นะครับนี่กำลังออกหน่อยนึง แต่ว่าเวลาเพิ่นก็สิโดนเติบอยู่ดอกชั่วโมงสองชั่วโมงผลที่เพื่อสิออกน้องมันนะครับนี่ ย้อนหอดหางเลยนะครับนั่นขาวๆนะ เอาโอเคเดี๋ยวรอติดตามครับถ้าเกิดมันออกจากไหนขันท้ายท่านก็สิได้เบิ่งน้ำกันนะพี่น้องเด้อ <laughs> ขันท้ายท่านตอนมันออกครับขันบ่ท่านก็สิไปเห็นอยู่กับคู่พุ่นละ เอา เบิ่งงัวหน่อยน้ำกันพี่น้องครับคลิปนี้นะครับน้องงัวน้องงัวนะครับถ้าเอาน้องงัวน้ำกันนะพี่น้องเด้อ มันแดดทั้งคนพี่น้องครับเอาใหญ่มาเข่าคมทั้งพี่ครับพี่น้องครับนี่นะครับงัวหน่อยออกใหม่ <laughs> ติดตามคลิปนี้น้ำกันพี่น้องครับสิทาเอาน้องงัวได้เด้อเนี่ย อ้าบอกน้อยๆเนี่ยโยโยลูกโยโยมันห่วงลูกมันพี่น้องครับ เออ โยโยโยหลาโยไปเข่าคมไปได้เร็วเข่าคมไป ตัวถึกหรือตัวเมียลืมเบิ่งสับบังดู โอ้ยตัวเมียได้งัวเมียตัวเนี่ย งัวเมียน้อยนี่ครับได้งัวตัวเมียครับพี่น้องอ้าวคือหมันแต่ครับได้งัวเมียพร้อม นะครับนี่ เป็นตาเพียงคือหยังในพี่น้องเอ้ยบางทีล่ะเฮ็ดตะอ้ออยู่ ใส่ล่ะเบิ่งกวนดูออกหลายปานใดละน้องมันน่ะ โอ้เริ่มออกมาหลายแล้วพี่น้อง ขันบ่เฝ้าบ่ได้เด้นี่ ขันบ่เฝ้าในลูกอันรุดออกมาในแม่เพิ่นสิกินตัว นะครับมันย้อนแสงในจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัย นะครับนี่ครับออกมาหลายเติบแล้วครับ เครื่องงัวกับตัวสีดำบัดนี่ มันเลยแนมบ่เห็นบ่ได้พ่วงน้องเพิ่น ใกล้สิออกมาแล้วพี่น้องครับ โอ้ย เอาเตรียมคู่ไว้ก่อน อืม นี่ กำลังย่อยออกมา แม่เพิ่นก็กำลังหวงลูก เขาใกล้ก็บ่ได้ เสียงกระฟ้าห้องเพิ่มเพิ่มมาแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับออกมาหลายเติบแล้วครับ นะครับน้องงัวครับพี่น้องน้องงัว ผู้ผู้ใดเคยกินกับสิโอ้ยคักนะครับแต่ว่าจานร้อยเนี่ยมักแต่ได้น้องงัวเนี่ย นะครับพี่น้อง น้องงัวเด้อบ่แม่นน้องเมียเด้อเพิ่นว่า ถ้าเอาอีกจักหน่อยพี่น้องคือสิออกอันนี้อยู่ดอก นะ ไปเข้าไปลูก แม่เจ้าหวงจะย่างหนีไปไกลหลาย <laughs> ยอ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  <laughs> อืม แม่ก็ห่วงห่วงตัว เอาอีกจักหน่อยก็คือสิออกแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าก็เฝ้าอยู่นี่ละนะครับ เฮ้อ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 ขึ้นที่สูงเฮ้อเฮ้อ ก็เป็นตะหลุดบัวได้ล่ะ เบิ่งลูกเพิ่นก็ดี โอ้ว่าท่านออกง่ายดอกไปไล่ไป เตรียมคู่ถังไปตรงไว้น้ำพี่น้องครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอามาคู่นะ ไป น้ำกลนมันพี่น้อง โอ้ยว่างานออกมาบางอย่างเลยว่างแล่นขึ้นล่ะ เตรียมคู่ถังตรงอย่างเดียวได้เลย ไปลูกไปไปไปเมื่อเมื่อ ลูกมันยังหน่อยมันยางว่าท่านใด โอ้ยว่ามันสิรุดแล้วว่าเกือบตัวนี่เกือบเกือบขี้ดินตัวนี่
โอ้
ไปลูกไป ไปไปขันว่าอุ้มเอากับว่าไปลูกก็ดี ไปบัดนี้แม่เล่นน้ำกดลูกเออ เออเอาเอา เอาเอา เกือบขี้ดินซะเนาะ <coughs> เอาไล่มาหอดสวนยางแล้วพี่น้องมาผูกไว้ใกล้คอกเวลาครับบัดนี้ นะครับนี่นะครับโอ้ยออกมา กับพ่ท่านอันนี้ปันไดครับ ออกมาประมาณ ย่านมันเฮียก็เลยเอาคู่ไว้ถ่า นะครับ ไล่มาหอดคอกแล้วพี่น้องได้ยินว่าอีกตัวหนึ่งออกอีกแล้วครับทั้งพุ่น นะครับเมื่อนี้โอ้เมื่อนี้เป็นวันโศกหมัน นะครับออกอีกแล้วตัวหนึ่งว่าสันพันว่าผุนยวน อยู่หนองพุ่นแต่ว่าเป็นลูกสาวของตัวนี้ นะครับเป็นลูกสาวของตัวนี้เพราะว่าเพิ่นตั้งท้องแต่โดนแล้วออกคือกันเดี๋ยวสิพายเบิ่งตัวนั้นนะพี่น้องครับเมื่อนี้โศกหมานครับได้ น้องงัวสองน้องครับเนี่ยได้งัวใหม่สองตัวเดี๋ยวไปเบิ่งตัวนั้นก่อนพี่น้องอ่ะตัวนี้ผูกไว้นี่ก่อนนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีกตัวนึงพี่น้องออกลูกคือกันทั้งนั้น โชคหมานมานี่นะครับพี่น้องในน้องงัวสองน้องแล้วมานี่ ไปไปไปเบิ่งตัวนั้นนํตัวนี้ผูกไว้นี่ละ นะครับเอาโอเคโอเคไปเบิ่งตัวพุ่นก่อนมานี่พี่น้องมาเบิ่งอีกตัวนี้ครับพี่น้องครับ อีกตัวนึงครับเนี่ยกำลังออกคือกันครับโอ้ยใหม่ๆสดๆเลยครับตัวเนี้ยออกไล่กันเลยตัวนี้เป็นลูกสาว เอาเอาเอาห่วงลูกบ่เนี่ยผัดแม่มันก็บ่เป็นจังซี่ฮะ แม่ก็บ่เป็นจังซี่วะ ตัวนี้น้องออกบ่ทันยาวครับพี่น้องตัวนั้นตัวแม่เพิ่นนั้น น้องออกยาวแล้วตัวนี้ก็เป็นลูกสาวของตัววังหันนะครับพี่น้อง นะ ตัวอันอีมุมวังหันนะครับนี่ลูกสาวเพิ่นแต่ว่าเพิ่นมีลูกอีก นะครับนี่ ลูกหน่อยคือกันครับออกพร้อมกันมือเดียวกัน แต่ว่าเวลาห่างกันอยู่ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง นะครับแต่ว่าตัวนี้อยากหวงลูกในจังหน่อยอยากเรียนมาหาคนเด้ มานี่แดงมา มานี่มา หวงลูกบ่มึง เนี่ยเนี่ยครับพี่น้องลูกคนกำลังจูจูจ้าจ้าอยู่ ลูกก็ออกลูกแม่ก็ออกลูกเอาตัวนี้เป็นลูกสาวของอีมุมที่ไทยมังหันพี่น้อง นะครับแต่ว่า น้องเพิ่นบ่ทันออกยาวซ้ำแม่นะครับเนี่ยบักไก่สาบ่ทันออกมาเลยแต่ว่าจะหวงแน่ตัวนี้ อยากหวงแน่ มาจูงไปใส่กันบ่ จูงไปใส่กันไว้ปะฝนมาเลยเด้นี่ ว่างันเพื่อเสียมาหอดก็จนเมื่อยได้ว่างัน โอ้ล้มล้มล้มนั่นนั่นนั่นล้มล้มล้ม <laughs> ตัวนี้เป็นตัวเถิกพี่น้องครับอันนี้บักเถิกน้อย ว่างันเป็นตัวแม่สาวว่างันตัวงันสาวน้อยวันนี้บักเถิกครับตัวเนี้ย นะครับน้องก็ออกว่าท่านยาววันไหนแต่ว่าสิจูงไปใส่กันไว้พอละไปเฮี้ยงกันก็แม่เพิ่นมาเนี่ยมาอ่า อ่า หวงลูกหวงลูกพี่น้อง แตนใส่คนเด้ตัวนี้ว่าธรรมดาเด้ หวงลูกเพิ่น ไปขึ้นไปหาแม่ผลปะ จูงขึ้นมาหากันฝนฝนมาแล้วเนี่ย ท้าวน้อง ไล่น้องน้ำกันนะครับพี่น้องไปจูงเอาขึ้นเมื่อเลย มันอันนี้มันไปใส่กันไว้กับแม่เพิ่นไปพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตเอาไปใส่กันไว้กับตัวนั้น นะครับไปเฝ้าน้ำกันหมองเดียวมันจังสิบ่ได้เฝ้าหลายหมอง นะครับถ้าเบิ่งว่าตัวใดสิออกก่อนน้องเพิ่นนะครับเฝ้าเอาน้องงัวน้ำกันพี่น้องครับคลิปนี้ครับโอ้หมานหมานมาได้สองตัวเลย ไปไปไปย่างได้บ่ได้ลูกอ่ะ โอ้ โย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  ว่างันนะว่ากันไล่มันขึ้นมามันบ่หลุดอยู่ป่าพุ่นว่าจัก
บนนี้เมืองบ่
เว้ยมันเลียนไล่คนเนาะ ไปเข้าไปหาแม่คนบัดนี่
มันออกแล้วบ่จัก
ออกอยู่บ่มันสั่นๆนึงไหม
จักแล้วขึ้นกันแท้มา
มันออกหรือมันขาด นำไปเบิ่งที่ล่ะ
กระน้ำคล้องขึ้นมา
ตัวนี้ออกแล้ว โอ้ยอีมุมออกแล้วพี่น้องครับพอล้านซ้ำข้าไปเอางัวตัวนี้อยู่ ออกแล้วพี่น้องครับตัวนี้ออกแล้วครับเนี่ย นี่ครับน้องงัว ของอีมุมออกแล้วครับตัวนั้น ข้าไปเอาตัวนี้อยู่ตัวนี้ ยังตัวนี้ครับพี่น้องมาดิ
มันรู้ตอนแล้วโตน้ำ
เอ้ย
ขึ้นกันแท้สูงๆมันออกบ่จัก
นี่ครับพี่น้องได้แล้วตัวนี้ อันนั้นของนั่นครับตัวนั้นครับพุ่นผูกไว้พุ่น แต่ว่าตัวนี้เอาเขาคอกแล้ว มันไล่ตามคน
ว่าหันแหลกของผมยอกอยู่คนแหลกกันเนี่ยนะ
ว้าย
ว่ามันขาดได้จากเคียงบิลินปานนี่
น่าไปเบิ้งกันนะสนะ นี่ครับพี่น้องน้องงัวครับน้องงัวได้แล้ว แต่ว่าตอนออกบ่ทันครับข้าไปเอาตัวนี้อยู่ ไปน้าไปเบิ้งดูเห็นว่าตัวมัน โอ้ย มันแล่นไล่คนหลายหันตอนออกบ่ได้บ่ทันเลยพี่น้องตอนมันออก <laughs> โอ้ย ว่าจะจังหวะตอนมันออกบ่ได้เลย ข้าแต่เอางัวตัวนี้ขึ้นมาครับงัวออกพร้อมกันสองตัวมือเดียวพี่น้อง ใช่อ่ะ เห็นแล้ว สั้นๆบ่ สั้นหรือยาว มันออกเป็นพวงอยู่บ่ โอ้ยมันคือสิหน่อยเถอะ โอ้ยเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วครับพวงนี่ เอาไหมเอาไหม โอ้ยเอากระคูมาใส่สัน นี่เห็นแล้วพี่น้องครับอยู่นี่บัดไดอ่ะ มันคือหน่อยแท้ งัวแม่สาวเอาคูมาใส่รถ
ถือกินนะเขามาจับมาเลย โอ้ยแมนอยู่
เออเอาเอา ขอสิไปเอารถมอเตอร์ไซค์ก่อน
ได้ชุดนี้เลย
เอายกเอาเลย มันงัวแม่สาวก็ได้ซ้ำนี่ละนี่แหละครับพ่วงหนึ่ง ใช่ละอ้วยมาเพิ่งกันนะ นี่ครับพี่น้องครับเออ น้องงัวตัวนี้ครับสองตัวครบเรียบร้อยครับมื่อนี้ได้น้องงัวแล้วครับ ไปเอาไปใส่คู่น้ำมูลไว้บัดเนี่ย ฮู้ คากหลาย งัวผ้าแลน บ่เห็นน้องงัวออกถือขี้ดินอ้อยต้อย <laughs> เออ ได้สองน้องอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเอาเอาเดี๋ยวไปขับไปเอารถมอเตอร์ไซค์คนบาทนี่ มานมานมานตัวหนึงได้อันตัวเถิกตัวหนึงได้ตัวแม่ นะครับได้น้องสองน้อง เรียบร้อยเอาใบไม้ออกได้หัน นั่น โอ้ยมันแสดงว่ามันแล่นมาแห้งมันก็เลยหลุด
มันแลนแล้วนี่มันโดดเนี่ย
โอ้ มันไล่ตามก้นตี้ว่าหันจะว่าได้ ดึงแม่มันมาก่อนอุ้มลูกมันนำก้น เอางามอยู่ดอก
โอ้ได้ชุดนี้แล้วเนาะ
บ่ถือขี้ดินมาได้ดอกนี่นี่ ตายใครอยู่บ่ โอ้ยดอกหญ้าได้นี่ เอาแต่ว่าตัวนั้นงามกว่า สองน้องพี่น้องครับเต็มคู่เลยบาทนี่ <laughs> อ่ะโอเคครับคลิปนี้ได้แล้วน้องงัว สองน้องเลยนะครับ พี่น้องไป ออมน้องงัวน้ำกันมือแรงนะครับ ขอบพระคุณมากมายครับคลิปนี้ ที่แรกไปทายตัวนึงครับอีกตัวนึงออก ได้ได้สองตัวเลยมาเนี่ยครับโซกหมานโซกหมานโซกหมานได้งัวเข้าคอกไม่สมาชิกมาอีกสองตัว นะครับได้น้องงัวน้ำนะครับเอาโอเค คลิปนี้ขออนุญาตบาทครับครับเอาซ้ำนี้ละครับบ๊ายบายไปแล้วกินรวมน้องงัวน้ำกันเด้อมาแรงเด้อออมน้องงัวเด้อ